Yo yo what's up man วัยรุ่นเมกาทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่เกม Toilet Tower Defense นะครับภายในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนครับผมเนี่ยจะไปขอแบบว่า unit ชาวบ้านนะว่าแบบชาวบ้านเขาจะให้กันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะแบบว่าทุกๆคนจะแบบใจดีหรือเปล่าเนี่ยจะเอาตัวไก่ไปนะผมไม่เอาตัวหลักไปหรอกนะครับเพราะว่ามันเขารู้นะว่าแบบผมไม่ได้ผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมก็จะเอา ID ไก่ไปนะครับอย่างแรกผมก็จะเอา นะครับ unit ที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้ผมเนี่ยเป็นตัวที่ใหม่มากๆนะฮะซึ่งไม่เคยเข้ามาเล่นเลยนะครับพอเข้ามาปั๊บก็ทุกคนสังเกตเลยว่าเขาจะสอนเราเล่นนะฮะทุกคนครับซึ่งแน่นอนว่าอันนั้นไม่ใช่จุดประสงค์ของเรานะฮะเราจะมา trade กันนะโอเคเดี๋ยวผมก็จะมาทำการขอตัวละครขอ unit กันก่อนเลยนะครับเราเป็นผู้เล่นใหม่นี่ไงโพสต์ไปเลยนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะคือผมต้องไปเอาตัวก่อนดิเพราะว่าผมเอาตัวละครหลักนะครับใส่มาตัวละครรองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเฮ้ยนี่มัน partner แบบก๊อป <laughs> โอเค นี่มัน Trading Plaza นี่หว่าอ๋อนี่ไงโอ้โห18ตัวนะครับกดเคลมไปเลยมันกด claim all ได้ไหมอ่ะคูดาว เราได้ตัวมาแล้วนะครับโอ้โหนี่คือตัวที่ผมจะแจกนะฮะทุกคนครับผมบอกเลยว่ามูลค่าเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเนี่ย นะครับมีตัวแบบว่าใช้ Robux godly ด้วยนะมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เราเป็นผู้เล่นใหม่ขอตัวเริ่มต้นหน่อยดีกว่าดูฮะตัวผมคือแบบสกอร์ศูนย์หมดเลยนะครับแต่มีคอยอยู่ไม่ใช่0-0หมดเลย นะ โอ้โหมีใครใจดีหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าผมต้องแบบว่าขอ trade เข้าไปหรือเปล่าเนี่ยเราเป็นผู้เล่นใหม่ขอตัวเริ่มต้นหน่อยได้ไหมนาย มีใครใจดีไหม ห้องนี้ค่อนข้างที่จะ รวยเหมือนกัน <laughs> ก็ใช้ได้อยู่นะ นี่ครับ มาดูว่าน้องๆจะแบบมีใครให้ไหมฮะนายใจดีจังทำไมถึงให้เดี๋ยวน้องเขาจะบอกว่ามึงเอาไปเหอะจะถามอะไรเยอะแยะวะ <laughs> เฮ้ยเขาใจดีมากเลยอะ เราให้ฟรีๆโอเคนายเอานี้ไป งั้นเราให้ มาดี งั้นเราให้เอาไปเลยนายมีปะ เฮ้ยนายไม่มีแดงนายมีแดงตัวเดียว เอาไปเลยงั้นเราให้ เอาไป ฟึบสวย ให้ฟรีเหรอนาย100เราต้องเอาความสงสารเข้าแรกนะครับเพราะว่าจุดอ่อนของมนุษย์คือความรู้สึกนั่นเองเฮ้ยมีสาระดูนะครับเขาจะปฏิเสธรักเราหรือเปล่า หรือว่าเขาคิดว่าเราแบบมาหลอกหรือเปล่าอ่ะ คนนี้มีอะไรบ้าง เฮ้ยมี godly ด้วยฮะ โอ้ สุดจัด856ไงวัยรุ่นขอตัวไม่ได้ขอตัวจริงจังนี่คือให้จริงจังเลยเนี่ยแถมให้ด้วยเนี่ย นี่ตีบทน่าสงสารเอาไปไหน ขอตัวหน่อยอย่าเพิ่งไปขอตัวก่อน อย่าเพิ่งไปขอตัวก่อนดี ขอตัวก่อนขอตัวก่อนขอตัวก่อนเร็วๆ เอาขอตัวหน่อย เฮ้ย คือเขาเป็น เดี๋ยวนะผมอยากรู้ว่าเขามาขอฟรีหรือเปล่า คนนี้ไหม T A T A T A M E นี่คนนี้ เราก็เหมือนกันเฮ้ย แป๊บ เฮ้ยใจดี ใจดี ให้เอาไป นี่ฮะคือเขาน่ารักมากนะครับเราก็ต้องให้เขานะ ขอตัวได้ไหมครับพี่ เฮ้ยไอหมอนี่มันทีมงานเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยนี่มาถึงก็เอาเลย เฮ้ยให้เหรอ เพิ่งมาขอตัวเริ่มต้นหน่อยครับ ให้เหรอ อ่ะโอ้โหแม่งลบอย่างเร็ว โอ้โหทุกคนครับคลิปนี้ก็เอาจริงๆนะผมก็ได้เหยื่อแค่นี้จริงๆนี่ฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาแจกตัวละครยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพื่อคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องลาไปก่อนนะฮะทุกคนครับเพราะว่าคลิปเนี่ยค่อนข้างยาว แล้วคือ ผมแจกไปแค่2ตัว godly ยังไม่แตกเลยทุกคนครับ